สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เจอกันในเกม Flyff เดี๋ยวนี้จะมาสอนทุกคนวาร์ปกันนะครับ พอดีมีหลายคนนะครับ บอกว่าพี่วาร์ปไปเมืองอื่นยังไง ไปเมืองนู้นยังไง ไปเมืองนี้ยังไง ไปเมือง2ยังไง เมือง3ยังไงนะครับ วันนี้เลยเดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่จริงๆเลยนะครับ ไม่รู้เลยว่าไปยังไง เริ่มจากที่เมืองหนึ่ง นะครับ อย่าเอาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ ละเอียดละเอียดเลยนะครับ เริ่มจากเมืองหนึ่งนะ จากตรงหน้าคลังนะ ตรงที่ผมอยู่ตรงนี้อยู่หน้าคลังนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ โอเค เริ่มสตาร์ทกันเลยนะครับ วิ่งเลยนะครับ วิ่งมาทางขวาครับ ออกทางขวาหน่อยนึง มาทางนี้ แล้ววิ่งมันจะมีสะพานนะครับ เห็นไหมสะพาน เข้าสะพานไปเลย ไป เอ้ย มันเด้ง มันเด้ง แป๊บนึง พอข้ามสะพานมาแล้วนะครับ มอง ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือ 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 คนนี้ นี่ เมจิกนะครับ คนนี้ชื่อเมจิก เมจิกอะไรอ่ะ มาช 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 ไม่เชื่อ มาเชื่อ นะครับ คนนี้ กดคุยกับเขา ซื้อขาย ได้แถบนี้ขึ้นมา กดเลือกมาแถบที่3ครับ เมจิกทูล เห็นไหม มีใบเขียวๆฟ้าๆอยู่ตรงนี้นะครับเลือกเอาเลยว่าจะเอาเมืองไหน นะครับ เลือกเอาเลยนะครับ อย่างผมจะซื้อเซนมอร์นิ่งสัก5ใบ ครับ แบบนี้ กดซื้อ ปึ๊บ ได้แล้ว จากนั้นวาร์ปไปที่เมือง2กันนะครับ เซนมอร์นิ่ง เมื่อกี้เราซื้อมาแล้ว เดี๋ยวไปดูว่าเมืองเซนมอร์นิ่งซื้อใบวาร์ปได้ตรงไหนนะครับ อันนี้เป็นเมือง1นะครับ เมืองแฟริส โอเค วาร์ปมาแล้วนะครับ เมือง2นี่เลย คนนี้เลยครับ เห็นไหมจะมีคำว่าเมจิกอยู่บนหัว คนนี้ชื่ออะไร มาตินเปล่า มาติน เอาเลยนะครับ ก็กดซื้อขายครับ นี่ เมจิก เดี๋ยวผมจะซื้อเมืองดากอนนะครับ นี่ครับ ดากอน 5ใบ อ้าว ซื้อเลย ปับ เรียบร้อย ไปครับ ดากอนสะ ดากอนนะครับ ละเอียดละเอียดกันเลยนะครับ คลิปนี้ ปรับมาแล้ว นี่ครับ เมืองดากอนนะครับ โอเค นี่ครับ เมจิก เฮเว่นนะครับ คนนี้คือคนที่ขายใบวาร์ปของเมือง3นะครับ เมืองดากอนนะครับ ปรับ ปรับ นี่ครับ มีเหมือนกันหมดทุกเมือง เห็นไหม เราจะซื้อใบวาร์ปเมืองไหนก็ซื้อได้เลยครับ อันนี้ ผมขอไม่ซื้อแล้วนะครับ เมื่อกี้ซื้อไป2เมืองแล้ว ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ วิ่งก่อน แถมให้นิดนึงครับ เครื่องบิน หลายคนน่าจะใกล้จะหมดแล้วนะครับเครื่องบิน นี่ครับสำหรับใครที่อยู่เมือง3นะครับเมืองดราก้อนนะครับให้มาที่ผู้ชายคนนี้ครับ station นะครับวงเล็บ station แล้วก็ชื่ออัลมาริอะไรสักอย่างอัลมานิ คนนี้จะเป็นคนขายเครื่องบินนะครับขายอุปกรณ์การบินนะครับอันจะมีไม้ขวาดเห็นไหมเริ่มต้นด้วยที่ 3,000 เพนย่า 15,000 50,000 200,000 นะครับนี่ครับ ดูเอาครับอยากได้ความเร็วขนาดไหนเลือกได้เลยนะครับอีกแถบนึงนะครับสเก็ตบอร์ด นี่ครับสำหรับใครที่เล่นมือใหม่นะครับอาจจะ มีผ้าคลุมให้อยู่7วันเนาะหลังจาก7วันมันจะหมดแล้วมันจะใช้งานไม่ได้นะครับมาซื้อได้ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ คนนี้เลย นะครับ 200,000 ซึ่งผมก็เหลืออีกกี่วันเนี่ยเหลืออีก2วันนะครับจะหมดแล้วปีก ก็เดี๋ยวค่อยมาซื้อ ยังไม่รีบนะครับ ไปบินกันหน่อย บึ้ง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  โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนะครับไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับ